แต่งให้หน้าหน่อยให้สวยๆนะ สวยยัง สวยยังคะ
ไม่สวย
เอาไม่สวยก็แต่งอีกเหรอคะ
ได้ดี ฉันจะไม่ใช่แม่แม่
เดี๋ยวผมพูดอะไรอยู่ ให้สวยๆนะช่าง สวยยัง สวยยังช่าง เจ็บแหละ เสียไปบุ โอ้ยมาประกาศเขียนคิวบอก โอ้ยอย่ามาเถอะ คิ้วคิ้วคิ้วใส่คิ้ว
เนี่ย
ไหนคิ้ว พอแล้วค่ะช่างสวยแล้ว ให้กระโปรง
เอา เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเนี่ย ช่างนั่ง ช่างกระเลี้ยวพวกตะกล่องเนาะ
อ้าว
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว กระเป๋าตังเหรอ
ไม่
เอาแล้วกระเป๋ากระเป๋าอะไรอ่ะ
ไม่ไป เปล่า
ใช่ เบื้องกลางเบื้องกลางไม่ใช่
อืม แม่ ว่าแต่งหน้า
แต่งหน้าให้ใคร แต่งหน้าให้ยายเหรอ
แม่ แต่งให้ไหน
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว มีเดี๋ยวก่อน
ยายจะไปร้องเพลงเหรอ
แต่งน้องเพลง
อืม
จะไปแต่งน้องเพลง
ยายยายแต่งเอาไว้กล่อมหลานนอนไง
ไม่
เวลาหลานจะนอนยายก็กล่อมร้องเพลงไง
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
เอ้ายังมีเดี๋ยวอีกเหรอเฮ้ยช่างเดี๋ยวแล้วเนี่ย เขียนอะไรนะ ช่างทำไมน่ารักจังเลย ช่างน่ารัก
อาจารย์ได้เขียน
ช่างน่ารักมากที่สุดเลยอ่ะ
เอา
เอา อุ้ยปากกา ปากกาขีดออกด้วยอ่ะ เฮ้ย ขีดออกด้วย
อ้าวไปนั่ง
พลอยนั่งเหรอคะ
ดู ยังก็เปียก
อ๋อพลอยเปียกไหม เมื่อไหร่พลอยจะนอนล่ะลูก
เนี่ย
พลอยง่วงยัง
ใครเขียนใครเขียนเพชร
นอนด่วนนี่ได้เงินคน อืมของผู้นั้นคนนี้นอนชั่วโมงเดียว
ใครเขียนใครเขียน
มันคือได้หาทุ่มคน
ไปแดนไปแดน
จ๋าจ๋า
กินน้ำมูกผมก็จะไปเนื้อโทแต่งหน้าไปแดน
ผมก็จะไปค่อยๆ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 จบเข้ามาเกี่ยวที่มาเก็บมาซับเจ้า
แค่เป็นแดน
จ๋า
พอแต่งก็แต่งหน้าดีแดน
จ้าแต่งให้ยายสวยๆนะจ๊ะ
โอเค
ยายแตนจะไปวัดนะแต่งให้สวยๆนะ
ไม่ต้องไปแต่งน้ำพิงนะ
จ้ายายแตนจะไปร้องเพลงค่ะ
วันนี้มันแต่งกัน
แต่งกันแต่งกัน
มาเก็บก่อน
เก็บหรือยัง โอเคไหม
ไม่โอเค
โอ้ยทำไมไม่โอเคล่ะลูก
อ่ะ